ร้านอาหารจีนเกือบ 30 ปีแห่งย่านสแกงาม เป็นร้านที่คนพื้นที่ยืนยันว่าร้านนี้ให้เยอะจานใหญ่มากเมนูอาหารอร่อยคุ้มค่าที่คนพื้นที่พามาหมี่ผัดร้านนี้ก็ทำเส้นเองเต้าหู้ดำเนื้อหนึบๆที่ทำจากมันเทศและฟองเต้าหู้ห่อกุ้งร้านนี้หนาเป็นกุ้งกระเบื้องเลยจ้าร้านนี้ทั้งอร่อยและจานใหญ่เปิดมานานจริงโดยคนพื้นที่ชี้เป้ามาและเขาก็
28 29
จะเปิดมา 28-29 ปีแล้วนะเผือกหิมะร้านนี้ก็คืออร่อยมากอยากให้ลอง โดยในวันนี้อุ่งมากระโซนพื้นที่พระราม2โดยเป้าหมายในวันนี้อยู่ที่ซอยสแกงาม 8/1 ร้านจะมีชื่อว่าร้านไห่หงที่ร้านก็จะมีพื้นที่จอดรถด้วยนะ สมัยก่อนเวลาอุ่งไปนอนบ้านเพื่อน พ่อเขาจะพามาทานร้านนี้ ของดีประจำร้านนี้ก็คือแพะตุ๋นแล้วก็หัวปลาต้มเผือกนอกจากนี้เมนูอร่อยของร้านนี้ก็มีอีกเยอะมากแล้วต้องย้ำอีกทีว่าร้านนี้รสชาติแบบจีนแท้แบบลูกคนบ้านจีนนะจ๊ะอาหารร้านนี้จานใหญ่มากแนะนำว่าอย่าวู่วามแบบฉันเมื่อไปถึงปุ๊บร้านเนี่ยเขาจะเสิร์ฟชาจีนให้อยู่แล้วนะจ๊ะทำการแจกจ่ายอาวุธและน้ำจิ้มเดี๋ยวทุกอย่างก็จะเริ่มมาเสิร์ฟและที่ท้ายคลิปอุ๋งจะแปะบิลแต่ละรายการไว้ให้นะจ๊ะแล้วแกดูอาหารก็คือจานใหญ่มากเหมือนฉันมากินโต๊ะจีนเมนูแรกที่อร่อยต้องสั่งก็คือเมนูเห็ดหูหนูผัดไข่ต่อด้วยอีกเมนูเรียบง่ายอันนี้เป็นบะหมี่ผัดหมูแต่อร่อยจริงๆนะนุ่มๆร้านทำเองแล้วเขาผัดมาแบบหอมกระทะแน่นอนจ้ะถ้าไม่หมดก็แค่ห่อกันด้วย2เมนูน้ำแกงที่อุ๋งสั่งในวันนี้เรียกว่าเต้าหู้หม้อดินเป็นแกงจืดเต้าหู้แคะใส่ฟองเต้าหู้ลูกชิ้นแล้วก็กระดูกหมูจริงๆของดีร้านนี้จะเป็นแพะตุ๋นกับหัวปลาต้มเผือกหม้อมันใหญ่มากก็เลยสั่งเมนูนี้แทนต่อกันด้วยเมนูเสกตีตุ๋นกระดูกหมูถึงจะเห็นดำปิดปีแบบนี้แต่ยืนยันว่าอร่อยมากที่สั่งมาเพราะว่าสรรพคุณบำรุงร่างกายเมนูถัดไปอันนี้จะเป็นเมนูเต้าหู้ดำที่ทำจากมันเทศอันนี้ไม่ใช่เต้าหู้เหม็นนะเขาจะเสิร์ฟมาพร้อมน้ำเกลือใส่กะทิผิวนอกจะมีความหนุบหนับคล้ายๆกินขนมกุ้ยช่ายทอดบอกว่าอันนี้หากินไม่ค่อยได้แนะนำให้ลองสั่งนะเธอต่อกันด้วยเมนูหลอกเอาใจเทรนเนอร์อันนี้เขาเรียกว่าไก่อบเกลือตัวไก่จะเป็นเนื้อไก่ลีๆคล้ายๆไก่บ้านก็จะมีกลิ่นสมุนไพรจางๆรสชาติเค็มๆหอมๆมาพร้อมน้ำจิ้มแซ่บถัดมากับเมนูฟองเต้าหู้ห่อกุ้งที่มาเป็นกุ้งกระเบื้องเลยจ้าตัวคุณพี่ห่อมาอย่างหนารสชาติอร่อยแต่ไม่ใช่ใส่กุ้งแก้วเด้งๆนะน้ำจิ้มบ๊วยร้านทำเองก็คือหอมมากและนี่ก็คือสภาพของผู้ประสบภัยทั้ง3ที่น้องเตือนไม่ทันว่าจานใหญ่แล้วก็คือบ้าบอมากเขาเสิร์ฟมาแบบไซส์เหมือนกินโต๊ะจีนแนะนำว่าใครไปอย่าลืมสั่งเก๊กฮวยขวดนี้ในจะมีน้ำแข็งแล้วก็วุ้นเก๊กฮวยอีกทีอร่อยมากของดีประจำร้านที่ใครไปต้องลองคือเผือกหิมะร้านเขาจะเอาเผือกมาแบบทำการนึ่งใหม่ๆการทอดมาแบบกรอบนอกนุ่มในเสร็จแล้วก็เอาไปผัดน้ำตาลต่อจนขึ้นเกล็ดหิมะจ้าดิฉันหน้าด้านไปยืนขอเขาดูตอนทำนะออกมาเป็นเมนูเผือกหิมะร้อนๆแล้วตอนที่ทอดมาใหม่ๆเผือกก็คือหอมมากเพราะเตือนเลยอย่าวู่วามเอาปากกัดตัวเผือกหิมะของร้านเนี้ยเขาจะเค็มหวานกำลังดีแต่ว่าเวลากินอย่าลืมเป่าให้หายร้อนก่อนนะเธอจริงๆไอ้ที่ตาตื่นกันเนี่ยแยกยากมากเลยว่าอร่อยหรือร้อนนะอีกเมนูแนะนำที่อยากบอกต่อมากก็คือน้ำเต้าหู้ร้านนี้รูปเหมือนเล็กๆเสิร์ฟมาเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่ร้านที่อร่อยและให้เยอะจริงคนพระรามสองขอชี้เป้ามาและนี่ก็คือค่าเสียหายของวันนี้จากตามรายการนี้เลยบอกเลยว่ามีการห่อกลับบ้านเป็นร้านอร่อยเก่าแก่ที่เฮียแกเปิดมาอย่างยาวนานชื่อว่าไห่หงอยู่ซอยสแกงาม 8/1 ชี้เป้าไปลอง